สิ่งที่คุณควรเป็น และถ้าคุณเป็นได้ผู้ชายจะรักคุณมาก และ key คอควายคือ key simple คือ key แบบเรียบง่ายมากๆเลย ที่ทำให้คุณแบบเหนื่อยน้อยที่สุด แล้วไม่ต้องพยายามอะไรเลย ก็คือคล้อยตาม คล้อยตามก็คือว่าเราจะไม่แบบไปขัดแย้งอะไรเขาคำว่าขัดแย้งในที่นี้คือรวมทั้งวิธีการที่เขาจีบคุณ รวมทั้งวิธีการที่เขาปฏิบัติกับคุณในความสัมพันธ์ด้วย แต่เดี๋ยวเราจะ train เขา วิธีนี้คือเป็นวิธีทางจิตวิทยาที่ทำให้ผู้ชายชอบคุณมากและเร็วมากนึกออกไหมชอบคุณมากขึ้นและเร็วขึ้น key ง่ายๆ นอกจาก basic ความสวยความอะไรของพวกคุณที่คุยที่พูดบ่อยๆแล้วอะมีเรื่องของการเล่นกับจิตวิทยาของผู้ชายด้วย ผู้ชายโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาดำเนินวิถีของเขาด้วยอะไรคุณรู้ป่ะอำนาจถูกไหมฮะเขามีอำนาจ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขามีอำนาจเขาก็อยากตอบสนองอำนาจของเขาด้วยวิธีการที่ไม่ถูกขัดแย้ง การให้เขาเป็นเขาอะให้เขาเป็นรูปแบบที่เขาเป็น ให้เขาเป็นวิธีการที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นช่วงเดทหรือช่วงไหนก็แล้วแต่ แต่ในที่นี้เราไม่ได้ยินดีในการที่ว่าเขาจะเป็นอะไรกับเราก็ได้นะ หรือทำอะไรกับเราก็ได้เข้าใจไหมคะมันคนละประเด็นกันนะ แต่อันนี้เรากำลังจะเล่นกับจิตวิทยาของผู้ชายทำยังไงเขาถึงจะรักเรามากขึ้น ก็เพราะเราเป็นพวกกับเขา เราไม่ขัดแย้งกับเขานี่แหละคือวิถีที่มันง่ายมากที่สุดที่ทำให้ผู้ชายแบบตกหลุมรักคุณอะเป็นวิธีที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ทั่วไปไม่รู้และก็ไม่ทำไม่ได้ ผู้หญิงหลาย ๆ คนจะมีการต่อต้าน มีขัดแย้ง ขัดแย้งกับอะไร ขัดแย้งกับวิธีการของเขา ขัดแย้งกับสิ่งที่เขากระทำกับสิ่งที่เขาเป็นบางอย่างถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าคุณกำลังทำให้ตนเองไม่สอดคล้องกับความเป็นเขา หรือว่ากำลังต่อต้านหรือว่ากำลังเป็นศัตรูอะไรกับเขาสักอย่าง วิธีการขัดแย้งกับวิธีการทำตัวคล้อยตามหรือเรียบง่ายเนี่ยอันไหนมันยากกว่ากัน อันไหนมันง่ายกว่ากัน ถ้ามองในแง่ของความเป็นจริงคือแบบการคล้อยตาม การทำอะไรก็ได้ตามใจเธอ มันง่ายกว่าใช่ไหมอันนี้คือตอบโจทย์ของคำว่าอยู่เฉยๆเขาก็รักไหมเพราะฉะนั้นคือเราจะไม่ทำอะไรที่มันยุ่งยากผู้หญิงหลายๆ คนนี่สอนวิธีการผู้ชายนะว่าเธอต้องจีบฉันแบบนี้ เธอต้องรักฉันแบบนี้ เธอต้องเข้าหาฉันแบบนี้อันนี้พลาดมากเลยอะแล้วคุณจะบอกว่าวิธีการที่พวกคุณทำมันเหนื่อยมากเลย เหนื่อยกับการที่แบบจะต้องไปนั่งคอย train ผู้ชายว่าเธอต้องรักฉันยังไง เธอต้องจีบฉันยังไง เธอต้องเข้าหาฉันยังไง เธอต้องแบบปฏิบัติต่อฉันยังไง ข้อผิดพลาดคืออะไรรู้ป่ะข้อผิดพลาดที่หนักมากกว่าการที่ว่าคุณเหนื่อยเนี่ยก็คือว่าคุณแทบจะไม่รู้จักผู้ชายคนนั้นอย่างแท้จริงเลยว่าวิธีการของเขาตัวตนของเขาความเป็นเขาจริง ๆ มันคือยังไงบ้างในการที่เขาเข้าหาคุณ เพราะคุณเปลี่ยนเขาหมดเลยอะคุณ train เขาหมดเลยอะคุณเอะอะคุณงอนคุณไม่พอใจคุณไม่รับโทรศัพท์เขาเพราะว่าเขาทำไม่ถูกวิธีการของคุณคุณก็เลยงอน แล้วคุณก็ใช้วิธีการงอนของคุณนั่นแหละบงการเขาว่าเขาควรทำแบบนี้กับคุณ อันนี้คือข้อผิดพลาด อันนี้ไม่ได้ทำให้ผู้ชายตกหลุมรักคุณแบบขั้นลึกนะคะเขาอาจจะรักคุณตามวิธีการของคุณ แต่ถ้าคุณคล้อยตามเขาคล้อยตามวิธีการเขาคล้อยตามสิ่งที่เขาเป็นไม่ขัดคอเขาให้เขาเป็นเขาอะที่สำคัญคือการที่เราจะต้องเป็นพวกกันกับเขานี่คือสิ่งที่มนุษย์ชอบ และโดยเฉพาะมนุษย์ผู้ชายด้วย เพราะอะไรมนุษย์ผู้ชายมีอำนาจถูกไหมคะเมื่อไหร่ที่แบบถูกยามนิดนึงยามว่าฉันไม่เจ๋งยามว่าฉันไม่มีคุณค่าอะไร หรือว่าฉันไม่ดีพออะไรเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าโอเคกับคุณอยู่เนอะไหมอาจจะมาจีบอาจจะเที่ยวไล่เที่ยวคืออยู่แต่ว่าเอาความเป็นจริงแล้วอะถ้ามีผู้หญิงคนไหนสักคนหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ เรื่องราวแบบนี้ได้ เขาจะคอยตามไปหาผู้หญิงคนนั้นค่ะ คุณต้องคัดคนถูกปะ คุณต้องคัดผู้ชาย เวลาที่คุณคัดผู้ชาย คุณต้องใช้วิธีการที่คุณคอยตามก่อน เพื่ออะไร เพื่อที่จะดูว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร แล้วคุณรู้ไหม คุณทำวิธีนี้เสมือนคุณได้ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว นกตัวแรกคือคุณจะรู้ว่าผู้ชายเป็นตัวตนยังไงถูกไหม กับสองคุณจะได้ใจผู้ชายมาก ผู้ชายจะรู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจ พอเข้าใจไหมคะ เวลาที่มนุษย์สบายใจเนี่ย มนุษย์ชอบอยู่กับสิ่งนั้น เข้าใจไหม อะไรที่มันแบบง่ายๆ มันมันสบายใจ มันโล่งใจ จะชอบจะอยู่กับสิ่งนั้น เหมือนเราก็เหมือนกันนะเราไม่ชอบผู้ชายที่จะมาแบบสั่งการให้เราแบบเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ ตัดผมสั้นสิ ใส่กระโปรงสั้นสิ ใส่กระโปรงยาวสินึกออกไหมใส่เสื้อมิดชิดหน่อยสิ เราไม่ชอบถูกปะอันนี้คือการที่ว่าเราไม่ได้เป็นพวกกันกับเขา ในแง่ลักษณะเดียวกันก็คือ ถ้าสมมติว่าเรากระทำกับผู้ชายในลักษณะนี้เธอเลิกนั่นสิ เธอเลิกนี่สิ เธอกินนั่นสิ เธอทำนี่สิเธอ <laughs> นึกออกไหมคะหรือเธอจีบฉันแบบนี้สิ ผู้ชายบอกเอาไม่ใช่แล้วนี่ ไม่ใช่กู พอไม่ใช่กูปุ๊บก็เริ่มต่อต้านทันที เริ่มรู้สึกว่าถูกลบเหลี่ยม หรือใดๆก็แล้วแต่ อันนี้ทำให้ผู้ชายไม่ชอบคุณโดยจิตวิทยา จิตวิทยามหาเสน่ห์สอนเสน่ห์ขั้นลึก หว่านเสน่ห์ลึกระดับจิตของผู้ชาย คอร์สนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย จากราคาเต็ม สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ค่ะนะคะ แล้วก็ Classy Woman คลาสที่ยกระดับคุณให้สูงขึ้น คลาสนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ แล้วก็สวยพิฆาตคอร์สนี้ก็เจ๋งไม่รู้จะพูดยังไง เรียนเองยังกรี๊ดเลย สวยพิฆาตนะคะผู้หญิงทำให้ผู้ชายยอมหมอบให้อะสยบใช้แบบกลยุทธ์เด็ดขั้นสูง สยบทุกอย่างของผู้ชายให้ผู้ชายหมอบทุกเรื่อง ผู้ชายนอกใจผู้ชายเจ้าชู้ผู้ชายไม่ผูกมัดอยู่ในนั้นด้วยนะคะเป็นวิธีที่แบบเล่นกับผู้ชายในเวที่แบบความเป็นอำนาจด้านมืดของคุณ ที่ไม่ใช่ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงแสนดีอะนะคะแล้วมันตอบโจทย์จิตวิทยามนุษย์ตรงที่มันยากมันหินมันน่ากลัวนึกออกไหมมันลึกลับมันดูสง่างามมันดูโอยมันทุกอย่างอยู่ในสวยพิฆาตนะคะอ่ะสวยพิฆาตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย จากราคาเต็ม สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ใครอยากลงแพ็คสามมีราคาพิเศษให้ แล้วคุณเรียนได้ตลอดชีวิตไม่มีวันหมดอายุ คุยที่สอนไว้แล้วเข้าเรียนได้เลย คุยที่ดูแลในกลุ่มตลอดนะคะ มีคำถามมีคำปรึกษาอะไร แท็กหาครูในกลุ่มได้เลย เดี๋ยวเจอกันนะคะ